เอ,อ่อถ้าวันไหนแบบเรียกว่าอะไรมาทำงานเช้ามาทำงานก่อนเวลาก็จะมีเวลามันไลฟ์เห่ไหมผมมันโดนเ่ยไม่เป็นไลก็โดนนิดหนึ่งนย่หนึ่งมันน่้รักเกินเมื่อวานมันมันคิวโอเวอร์คิวเนสโอเวอร์โลดเหเดี๋ยวฉันให้แฟนคลับเธอส่งจิบน่ารักหน้ารักมาให้ฉันดีกว่าจิบน่ารักวันนั้นฉันเห็นในในในอินเทอร์เน็ตที่มันเป็นแบบ เีย่ยคาดผมใช่ป่ะแล้วมันก็เป็นแบบอาเปจิตไะไรเงี้ยฮะไม่มันเป็นหนูอ่ะตัวเนี้ยคือหนูมันถึอบอลชี้ๆเหรอไม่ใช่หนูมันคือเออแล้วท่าทุยอ่ะอที่ที่มันเป็นเชฟปะ่ะเออแล้วแล้ว,แล,วแล้วมือมัน่ะเป็นชี้ๆเพอเราคาดผมแต่จะผมเธอก็จะเป็นเออจะขี้ขี้ผมไงเออฉันอยากได้แล้วนะจะว่าจะซื้อนี่ได้ยินแล้วนะทุกคนนะจะจะซื้อมาที่ผมเธอไลฟ์่แล้วอยแล้ว ออีกแล้วพี่ฟินมาเซฮายหน่อยเร็วขอร้องฉันที่ดีสิว้ายฟินกาเปลียนเลดี้ฟินเห็นไหมล่ะนี่ฟินอ่ะเดี๋ยวนี้เล่นตัวแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาดังแล้วเดี๋ยวนี้เลดี้เขาดังแลเฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงผมปะเนี่ยไม่ได้ยินอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมเขาบอกว่าเจมปิดไหม่ปะ ดินผมปะเนี่ยดยินผมปะครับก็เธอเปิดไหมหรอไม่รู้อ่ะได้ยินจ้ะ You hear me อ๋อได้ยินได้ยินเขาบอกเขาได้ยิน Can you speak English Yes Yes sir I cannot speak English <laughs> บางที <Wow. S 2> ฉันก็นึกว่าเธอหลอกว่าพูดเป็นหลอกว่าพูดเป็นอ่ะ เธอไม่ยามพูดให้มันแบบเธอชอพูดแก่ไงเอาเธอไปดูสแตนดาร์ดบ๊อบไปเฮ้ยอย่าเฮ้ยยังพอไโอเคไม่ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะอะไรนะครับชุดดูฝั่งนู้นไม่เห็นเหรอเฮ้ยสวัสดีครับพี่นุ๊ก น o k กกี้วีหรอน o k กกี้ว i ไอพี e ิสเตัวนี้ไม่ปากแห้งค่ะเนี่ยอันก็ทาลิฟ์ึไม่เอาเดี๋ยวทาลิฟ์แล้วมันคิวค้วคอีกหยุดเลยโอ๊ยไขรจะไม่ออกอาจจะทาลิฟใส่ ต้องขุกเข่าทำงานนี่เธอวันนี้วันหยุดอ๋อเออใช่วันนี้ผมขึ้นทางด่วนมามันฟรีอ่ะเอารู้งี้ฉันขึ้นทางด่วนดีกว่าวันนี้วันอะไรอ่ะพฤษมงคลปะไม่วันพฤษมงคลมัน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 หยุดไปแล้วไม่ใช่หรอเป็นวันชดเชยวันพืชปะอ้าวแล้ววันนั้นไม่หยุดอะไรอ่ะผมไม่รู้แล้ว วันพืนมงคลนี่คือวันที่เขาแบบรณรง์กินมีนวดแล้วเป็นนุ่มแล้วเนี่ยตายแล้วลูกแม่เป็นนุ่มแล้วเนี่ยตายมันก็มีแฟนแล้วแหละก็จริงรนรงค์หาแฟนนะครับประกาศตามหาความรักหุ้ยพี่เตไม่ใช่พี่เตนะทะเลเต <BS> มิติใหม่มิตีใหม่การไลฟ์โฟนหนวดต่อหน้าถาธารณชนสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือมันต้องมาตรงจมูกจริงๆหรอฉ <BS> ันไม่เท่แล้วอะจะเอาอะไรมาเท่ตลอดฉันน้องเท่สิบ๊วยฉันหน้ารล้วไปแล้วเว้ย อ๋อ<ะ>พืชมงคลน,นั้นอ,อะไรพืชมงคลน,นั้นที่ให้พระโคทำนายไงพระโคคืออะไร,ไรครับอ๋อก็คือ,อก็คือวันนี้คือวันที่เราห้ามกินวัวเหรอ รหรอมีอย่างนี้เลยเหรอไม่เคยเห็นเลยจร fit, ิงจริงจริงไม่เคยเห็นเลยจิ้มไปเรียนเร์พี่บวชงกานต์วชคุณอะไรอ่ะพ่ำนะเพื่อนมงคลคือวันที่พระโคจะทำนายว่าจะกินอะไรได้แล้วตกลงเขาอยากกินอะไรอ่ะครับกัแล้วแต่พระโคคือโคผู้ดีใช่นะโคติดแกรม ก็คือเขาจะเลือกว่าวันนี้จะอยากกินอะไรเพราะว่าฟิลบุฟเฟ่ฟิลบุฟเฟ่ <c oughs> อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้าคุณ <c oughs> ลูกค้าสนใจเข้าไลฟ์เจมินายไหมครับเอาอีกแล้วนี่เพิ่งเก้าโมงเข้ามาทำไมกันสองหมื่นคนสองหมื่น <c oughs> แล้วนี่คือเก้าโมงเช้าอ่ะงงแล้วหนึ่งในสองหมื่นมีอีกคนที่ต้องมาวันนี้ไหมเจ้ไม่มีอีกคนนึงที่ต้องมาวันนี้กำลังกินข้าวอยู่ข้างล่างกินข้าวอยู่ข้างล่างม <c oughs> าฝั่งน <c oughs> ี้ละ <c oughs> โอ๊ยมาหลุดพี่เตมได้หลุด ได้หลุดงานอะไรเยอะแยะแน่ว่าพูดไปเรื่อยไปเลยไม่หลุดเลยครับตื่นไม่ทำงานข้าหนูนี่เอาก็นี่ไงผมอยู่ที่ทำงานพี่เต้วงทำงานทุกวันเลยทำงานทุกวันอย่างนี้มาประมาณสองสมปีติดล้วจ้ามีให้ให้มันได้อย่างนี้ทุกปีเถอะ หลุดมาหนึ่งนะอะไรอ่ะจักรยี่ล่นโรงพยอ๋อตรงนี้มันเป็นอีนี่นี่ว่าเกือบแล้วอุ้มตายแล้วใจถ่ายแหวนโู้ดตกใจตกใจในวันที่ขิดอุ้ยเบ๊กเบกมาดูเบ๊กมาดูสวัสดีจ้าเบ๊กจ้าอุ้ยสวัสดีครับคุณลูกลูกค้าลูกพี่ลูกลูกค้ารู้รู้ครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ปิดไม่ปิดนั่งดีๆนั่งดีดีอยู่พี่แป๊บนึงนะครับอยู่พี่แป๊บนึงไม่เอาฉันอยากไลฟ์สวัสดีครับสวยๆสวยสวยดีแล้วโอเคทำไรกันอยู่อุ้ยอุ้ยอี๋บอกคือ โคกระบือพระโค <Hey. S 1> ตื่นเช้าสุดๆทำงานจ้าเบกก้าเหรอใช่แล้วเออทำไมถึงทำไมถึงไอจีชื่อเบกก้าตอนนี้ชื่อเบกกี้เอออย่าง,ง <Hey. S 1> ชื่อจุมูกลยไอยจุมูนั่นมันแมว พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อทรพพี่ต่อทรพพี่ต่อทรพพี่ต่อทรรพน่ารักสุดๆแล้วเธอจะไปส่องเขาไปเรือ่อยเปือ่อย ฉันแต่งหน้าพี่ต่อตอน,น,นอายุเท่าเธอเลยนะฮะพี่ต่อเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าผมเลยเหรอเพราแต่เขาก็อ,อยู่มานานแล้วเนาะเออใช่ใช่ใช่สมัยสกินเฮดน,นะฉันแต่งหน้าเขานะเออว่ะฉันยังอยู่มาถึงแต่งหน้าเธอจนได้เอ้ามันโกนไม่หมดอะหนวดยะโอ้ตายเออนะทำยังไงอะอุยนีย่ไงสวัสดีจ้าเบคสวัสดีค่ะโกนหนวดให้เบคดูได้ไหม เย็วเกินเรยวเกิน,กนทำอะไรอยู่เนี่นยกีกะลังไปไหนจ๊ะกำลังไปทำงานตื่นๆนี่ไงโชคชตาเดียวกัน <c oughs> โโสภาพยังไม่ตื่นเลยใช่ไหมเนี่ยยัง, <c oughs> ง,งเฮ้ยเยเอาออกละดีมากขึ้นรถทีเดียวนอนนี่ทำในกรุงเทพใช่ไหมใช่ <c oughs> โอเค <c oughs> ยังดียังไม่ต้องออกต่างจังหวัดทำไมอยู่ยต่างจังหวัดหรอไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี้ยคือแบบชอบชอบไปถ่ายในโลที่ไกลๆแล้วร้อนๆน่ะช่วงนี้เมืองไทยร้อนมากจริงออกกองแล้วจะเป็นลมอ่ะออช่วงนี้ยังออกกองถึงได้ตาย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 เป็นฮีสโตกได้เลยนะเนี้ยเดี๋ยวเจอเดียวเจอคิดน่ารักแน่ไม่เอาวันนี้ขอหล่อได้ไหมทำไมไม่มีฟุตบอลเลย เอาฟิลเตอร์มาริโอไปสักหนึ่งันไม่มีเลยอ่ะวันนี้แบ่งมาหน่อยได้เดี๋ยวส่งไปให้โอ้ยนี่ไปเออเดี๋ยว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 อีกหนึ่งอาทิตย์จะมีคอนเสิร์ตแล้วไปดูไหมวันไหนสิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าไม่รู้คอนเสิร์ตตัวเองด้วยสิบแปดสิบเก้า อยู่ฝรั่งเศสติดแกลมมากไปทำอะไรอ่ะเคยว่าเรากลับบ้านเดเปล่าไปคานไปคานโอ้โหเป็นตืวะใช่ติดกันเลยไปกับนี่นี่หว่าอีไว้ไงขอไปด้วยได้ไหมไปเดียวนี่หนีคอนเสิร์ตแล้วเดือนเมษานสิงหาคมกันอะไรนะ ที่บอกว่าเพรเมียมาปะอ๋อคือตอนเนี้ยติดงานแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่างานเสร็จกี่โมงเดี๋ยวถ้าถ้าเสร็จงานทัน้วเดี๋ยวไปนะจ๊ะได้ครัเดี๋ยวปกติวันนี้ไม่ขับรถเองไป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 ทำงานเลยนะม่ยอุ้ยดีอ่ะยังขับสบายเลยจริงจังวะเนี่ยยังขับไม่เป็นหรอ โอ้ใโอ้โหอยู่เบบีมากน้องน้องเบย่างไรน้องเซมน้องเซมอ่าน้องน้องเบกโอ้โหขับขับรถไม่เป็นตายแล้วตายไม่ไม่ไม่แต่ว่าขับในซีนได้นะแต่เบรกแรงขับในซีนได้คือมีไบขี่หรือยังอันนี้มีไบขี่หรือยังยังไม่มีด้วยตายแล้วแต่แต่ปีนี้ปีนี้จะขับให้ได้ปีนี้อยากซื้อรถ อ่าโอเคตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าโอ้โหหรือต้องเรียกว่าพี่เจมใช่ใช่ใช่น้องเบ็กโถ่น้องเบัก,กขับรถไม้เป็นเลยธ <laughs> <laughs> ออายุสิบเก้านาะใช่เอ้ยจะยี่สิบแล้วอีกเดือนเดียวจะยี่สิบแล้วแต่โตแล้วนะจ๊ะโอ้จะยี่สิบแล้อ อ่อแตวยนี่สิบแล้วหรอทำไมตอนนี้มันดูมันดูอายุเท่าไหร่ก็ดูเท่ากันเอาแปลว่าดูโตเขาไม่กล้าพูดพูดว่าต่งตองหรือเปล่าทำไมอ่ะ <laughs> นี่เรายังไม่ได้ไปตีกอลกันเลยเนี่ยใช่วางวันไหนวางหรือเปล่าได้แต่สิ่ว่างวันไหน พอหลังคอนเสิร์ตก่อนน่าจะน่าจะน่าจะ,าจะว่างขึ้นคอน18จะจะว่างใช่คอนเสิร์ตจปิดกล้องปิดกล้องไปเรื่องนึงแล้วอ่ได้คิวขึ้นแล้วใช่ได้คิวขึ้นแล้วจะไปตีกอล์ฟไปตีเทนนิสได้เลยได้เลยเดี๋ยวไว้นัดวันกันแต่ขอขอเป็นไนท์กอล์ฟนะเพราะว่าถ้า,ถ,าถ้าตอนกลางวันน่าจะตายค <c oughs> ิดสตรกอืมใช่ ช่วงนี้อากาศเมืองไทยอ่ะเมื่อเมื่อวานอ่ะไปเช็คมา41องศาจริงเอ็งเอ็งบอกว่า it feels like 50 degrees คือเขาเพิ่งทำว่านั่นไง feels like 50 degrees เลยอ่ะตายอ่ะตายได้เลยอ่ะอะไรนะยาวไหมปกติปกติเมคเมคแต่งหน้ากับใครอ่ะปกติแต่งกับพี่ใหม่ พี่ไม่อ่ะไม่เคยแต่งด้วยเลยเคยแต่งกับพี่ต้องป้ะคิดไม่เคยรู้จักรู้จักพี่ต้องวะพี่ต้องเอาหน้าวันนี้เลยแต่งได้ที่แต่งหน้าแล้วยังเปล่าแต่งแล้วอร่อยแล้วหน่งทำอะไรกันนี่พี่ต้องข้างแต่งหน้ามือหนึ่งเมืองไทยจ้างได้นะครับเจอทั้งหลายทีแล้วนายเบสเจอหอมฟีนเจอหอมพี่ไหวอ่ะใช่ใช่ใช่แม่เย ผู้จัดการวีละเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปเอ่อแต่งหน้าก่อนนะได้เลยค่ะค่ะไว้ไว้ไว้นัดกันน,นะจ๊ะโอเคบายบายบ๊ายบาย